มาครับ เมื่อวานผมมาส่งจดหมายของผู้พันแต่ผู้พันลืมใส่นามสกุลของผู้รับครับผม
เฮ้ยไม่ได้ใช้มันเนี่ย ของมันเองหรือเปล่าฮะ
ส่งถึงบ้านผู้พันครับ ชื่อคุณสุยกาครับ
ชื่ออะไรนะ
คุณสุยกาครับ
ไหนดูดิ เฮ้ย
อ่าคราวนี้มาบวกเลขกันดีกว่า บวกสองกับห้านะคะไหนชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้วก่อนแล้วสูงสูงอ่านั่งลงแล้วเพื่อนข้างหลังมองไม่เห็นนะคะ อ่าสองนิ้วสูงสูงแล้วข้างหลังด้วยชูสองนิ้วค่ะอีกมือชูห้านิ้วเลยอืมแล้วนับนะสองแล้วเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าอ่าเป็นหกแล้วเป็นเจ็ด สองบวกห้าเป็นเท่าไหร่คะ อ่าเป็นเจ็ดคราวนี้ครูจะทำบนกระดาษแล้วไหนอาสาสมัครมีใครอยากจะทำบ้าง แล้วมาอ่าชูมือลุกมาเลยลุกมาเลยอ่ามาช่วยกันแล้วมาช่วยเพื่อนทำ อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะ อ่ามานี่เลยค่ะ อ่าดูบนกระดานนี่มีดอกไม้อยู่ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สองเป็นสองดอกแล้วนะ สองดอกละ แล้วก็บวกอีกหนึ่งดอกเป็นเท่าไหร่ เป็นหนึ่ง สอง
ครูครับ ออกมาคุยกันข้างนอกหน่อยสิครับ
เดี๋ยวให้สอนเลขให้เสร็จก่อนนะ
จะออกมาดีๆหรือให้ผมเข้าไปลากออกมาครับ
อ่างั้นหนูไปนั่งที่ก่อนนะคะไปนั่งที่ก่อนแล้วเดี๋ยวลอกบนกระดานนะแล้วทำเดี๋ยวครูจะมาดู ปล่อยได้แล้วเนี่ย ไปทำอะไรให้ล่ะถึงได้ลากมาอย่างเงี้ย
นี่อะไร
จดหมายเลยทำไม
ใครเป็นคนเขียนจดหมายฉบับนี้
ไม่รู้อ่ะก็เปิดดูสิ มันก็ต้องเขียนชื่อไว้แล้วนะว่าใครเขียน อ่ะดูชื่อค่ะ เฮ้ย ของคุณภูริศนี่
ไม่ต้องทำไก่นะ ไอ้ล่ามันยอมรับหมดแล้วว่าสอดไส้ให้เซ็นน่ะ
แล้วยังไงล่ะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
จดหมายฉบับนี้ลอกมาจากหนังสือไอ้พงไม่ใช่เหรอ
อืม อ๋อถ้างั้นต้องพงแน่เลยอ่ะพงเขียนอย่างแง่เลย
เอาละ ร่วมมือกันทำหมดทุกคนนั่นแหละ บอกให้ทำให้เจ้าลอยทำไมทำอย่างนี้
ก็พี่เจ้าเขาไม่เอานี่ ช่วยแล้วยังจะพูดมากอีก มัวแต่อยู่เฉยๆอย่างเงี้ยแหละเขาจะทิ้งเอาอ่ะ มีจดหมายเนี่ยไปเขาจะได้รู้ไงแหละว่ายังรักเขาอยู่
ใครบอกว่าเรายัง ไม่รู้อะไรเลยนี่ อ่ะ เอาเอาไปส่งใหม่
ออกมาทำไมคะเขาไปเรียน
นอนพักเยอะๆนะคะ ถ้ามีอาการรู้สึกคลื่นไส้วิงเวียนศีรษะเหมือนจะอาเจียนนี่ต้องรีบบอกนะ เอาไว้เตียงสุดท้ายเลยจ้ะ คุณจ้อยคะ คุณจ้อย
คะ
เด็กนักเรียนพรุ่งนี้เอามาฉีดวัคซีนได้แล้วนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เป็นไรเปล่า
ไม่เป็นอะไรค่ะ
แล้วจดหมายคะส่งไปยัง
ส่ง อ๋อส่งไปให้ผู้รับเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
รับทราบเปลี่ยน กองทีครับ แหล่งข่าวอื่นยืนยันมาว่าท้าวมหาวันมาแน่
ทุกแหล่งยืนยันมาเหมือนกันหมด อย่างนี้จะถึงจะใช้ได้ สิง วิทยุไปบอกค่ายใหญ่นะว่าให้รีบมากันได้ละ
ครับ
เหล่านี้ละมึง จะได้เชือดหมูกันละ
แล้วไปเล่นกับเพื ดีกว่า
อ่าแล้วแล้วอันนี้เราอยู่ฝั่งเดียวกันนี่นะนี่พอโยนลูกบอลนะรับบอลเสร็จโยนไปฝั่งนู้นนะเอาเดี๋ยวกันนะพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
อ่าคนนี้ก็คอยรับนะคะ
เอานะเอา เอานะ อ่าเปล่า
นี
ต่อเลย่เดี๋ยวหนึ่งสองสามอ้าวแย่งบอลกันแล้วเร็วเร็วเร็วเออเร็วเร็วเออวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาโยนใส่ตะกร้านี่โยนโยนโยนรับ
เป็นกรรมการเองเลย อ่าเริ่มแล้ว อ่าแย่งบอลแล้วแล้ว ไหนเลือกเอาเลยตะกร้าไหนอ่าได้ไปแล้วสองคะแนนอ่าแข่งกัน
เอ อเก่งมากเก่งมากเก่งมาก อ้าวสองคะแนนแล้วนะเอาฝั่งนี้มั่ง รับบอลครับวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปโยนใส่ตะกร้าเพื่อนคอยกันอย่าให้เพื่อนโยน เร็วโยนเร็ว
อ่าคอยรับดีๆแล้วแล้วแล้ว
โยนเลยโยนเลยเอ
คอยรับเอ๊บ
ออ้าวเปล่า
อย่าแย่งกันเล่นเดี๋ยวหล่นนะคะผัดกันผัดกันลูก
เออไปเลยวิ่งไปเลยเร็วเร็ว อ้าวเอาใบนี้มา เอาใบนี้แทนวิ่งเข้าไปเลยโยนเข้าโยนใส่เพื่อนเลยเอ้า
เดี๋ยวก็ล่วงอ่ะ
โยนเลยแล้วเอ้ยเอ้ยเร็วเพื่อนเร็วใครฝั่งนี้ใครอยู่ฝั่งนี้
อ่า
เสื้อเขียวไปเข้าไปเข้าไปช่วยเพื่อนนั่นแน่โอ้โห เก่งมากเดี๋ยวเอามีรางวัลให้มาใครอยู่ฝั่งนี้ วิ่งเข้าไปเลยโยนใส่ตะกร้าเลยเอาแล้ว เอาแย่งบอลกันแล้ว
ผมให้ราชิตอยู่ดูแลทางนี้คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ
คุณแน่ใจนะคะว่ามันไม่ได้เป็นแผนให้คุณกับคุณภูไปติดกับอะ
อืม ไม่หรอกครับ พวกนั้นคงเหลือทนกับไอ้มหาวันแล้ว คนเลวอย่างนั้นใครจะไปทนได้ สันดานเลี้ยงไม่เชื่อง
คุณก็ต้องระวังตัวให้ดีแล้วกันนะคะอย่าใจร้อน
ขอบคุณฮะที่เป็นห่วงผม
เปล่าครับ พูดแทนชาวเวียงสอง
ก็ต้องมีห่วงบ้างแหละฮะ ไม่งั้นจะเป็นจะตายต้องพูดถึงทำไม
เอ๊ะคุณนี่
ตกลง ผมจะระวังตัวให้ดี ยังไงผมก็ต้องกลับมาหาคุณจนได้ผมไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอกฮะ
มันจะใช้แผนล่อเสือจากถ้ำเหรอ เราจะใช้แผนเข้ากินซากหลอกให้มันหลงกลนะ คราวที่แล้วเราเข้าตีบ้านคำแปงไม่สำเร็จนาทีเลยใช่ไหม
ครับผม
คราวนี้เราจะเข้าตีมันอีก
แต่ถ้าครั้งแรกเราตีมันไม่ได้แล้วเนี่ย ครั้งนี้การป้องกันของมันต้องเพิ่มขึ้นอีกนะ
ไม่ใช่ดิ
แล้วผู้พันจะให้เราเข้าไปก่อวินาศกรรมหรือครับ
ไม่ เราจะเข้าตีอย่างชัดแจ้งเลยนะแต่ใช้เวลาเพียงแค่สามสิบนาทีหลังจากนั้นเราเข้าตีที่เป้าหมายใหญ่เนี่ย เราจะรวมน้อยตีมาก แต่สอนอย่าลืมแจ้งฐานที่ใกล้ที่สุดเข้ามาสมทบด้วยกันแล้วกัน
ครับผม
นะ
ควานครับ
อืม
เจ้าหลวงให้รอครับผมท่านกำลังเสด็จมา
อืม เอางั้นก็ต้องรอสิ ไว้เสด็จมาค่อยรอดูว่ามีคำสั่งอะไรใหม่หรือเปล่านะ เสด็จมาหาหอกอะไรของมันวะ
นี่เองคงอยากขัดคำสั่งเต็มทีเลยใช่ไหมเนี่ย
อืมแล้วทำไงได้ เล่นมีพระกระแสรับสั่งมาอย่างนี้ไงก็ต้องรอมัน <laughs> ไป หากาแฟกินเถอะ
เออไปไม่ต้องนั่งคอยเซ็งอยู่อย่างเงี้ย
เป็นไงบกใหม่ เพิ่งย้ายมาเมื่อวานเองอะ
อืม ดีนี่ว่ะ
อ่า เจอเสด็จกระหม่อม
ถ้าไม่เด็ดมาป่านนี้นายก็เด็ดไปแล้วดิ มีข่าวอะไรเพิ่มเติมมะ
อืมล่าสุด ยืนยันข่าวเดิมอ่ะ เด็ดมาก็ดีแล้วนะ พรุ่งนี้เราจะเข้าตีบ้านคำแปง
อะไรนะ
พรุ่งนี้เราจะเข้าปฏิบัติการ
เฮ้ย นายเล่นงี้เลยเหรอ งานนี้ของเรานะเว้ย ที่บ้านเมืองเราพินาศไปขี้ข้าอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะมันนะ พ่อเราก็เพราะมัน เรายอมไม่ได้
แล้วนายคิดว่าเราไม่มีความแค้นกับมันนะฮะ พ่อนายก็เหมือนพ่อเรานั่นหรอกคราวที่แล้วเราพลาดเนี่ยคิดเลยว่าเราไม่จดมันลงบัญชีหนังหมาไว้ แล้วใครที่ไล่ล่าเรากับเจ้าจ้อยหนีหูสุกุสุนเหมือนหมาอย่างนั้นน่ะ งานนั้นถ้าเราพลาดเราเน่าแต่งานเนี้มันต้องเน่า
ก็ไม่ขัดข้องเนี่ย ถ้าหากว่านายจะไปกับเรา
แล้วใครจะเข้าตีบ้านคำแปง
ตีหาหอกอะไรอะ ตอนนี้มันเพิ่มกำลังเป็นสองเท่ารู้ป่ะ
ก็ตีมันให้เป็นหอกอย่างที่ท่านว่าไง คำแปงเนี่ยห่างจากจุดปฏิบัติการไม่เท่าไหร่นะเราจะรวมน้อยเข้าตีแต่เช้ามืดเลย
มันจะได้เข้าแถวมารอรับเสด็จเป็นไง
ดีให้มันแห่กันมาเยอะๆอย่างเงี้ยดีเลยไอ้พวกนั้นต้องส่งกำลังมาเสริมแน่ๆแต่หลังจากนั้นเราจะรวมน้อยเข้าตีมากในระยะสั้นแล้วก็ถอยให้เร็วที่สุดในระหว่างที่เราเข้าโจมตีนะ คนของเราจะเคลียร์ทางถอยให้ เป็นไงท่านเซ่อเสวยเลยเหรอฮะ
ไม่เหวยนะ แผนนายดี แต่นายต้องตีบ้านคำแปง เราจู่โจมเอง
งานนี้ถ้าเจ้าหลวงไม่เด็ดเองจะเอาเหยื่อที่ไหนไปล่อฮะพวกมันนะรู้จักนายทุกคนนะเห็นนายแห่ไปเนี่ยนะมันต้องแห่มาต้อนรับแน่ๆเลยไอ้มหาวันมันก็ต้องยั่วหาว่านายไปเหยียบจมูกที่ไม่มีดั้งของมัน แต่สันดานขี้ปอดอย่างมันเนี่ยมันไม่ไปเองแหละมันต้องส่งทหารไป ในระหว่างที่มันส่งทหารไปนั่นแหละ เราจะเข้าตีในระยะเวลาที่เร็วที่สุดแล้วก็ลากตัวมันออกมา
ใช้เราเป็นเหยื่อ
ไม่ใช่ไม่เถียง
แต่เราอยากไปลากคอมาเองนะ
นี่ลอย ความสำคัญนะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครจะได้ตัวมหาวันมาหรอกนะ แต่ความสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราต้องได้ตัวมันมามากกว่า ป่านนี้ เจ้านางน้อยตั้งหลักประหารกลางค่ายรอมาแล้วล่ะ เชื่อเถอะลอย เราอยากได้ตัวมันพอๆกับที่นายอยากได้นั่นแหละ เราพลาดมาครั้งหนึ่งแล้วนะ เราจะไม่ยอมพลาดเป็นครั้งที่สองอีก เป็นตายร้ายดียังไง เราต้องเอาตัวมันมาให้ได้ ลากมันมาทั้งๆที่มันยังเป็นๆอยู่นั่นแหละ
โอเคเพื่อนไปวางแผนกัน
อืมเดเดเดเออเดเดเดอย่าอย่าขึ้นมาหน่อยขึ้นมาตรงนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้นคอต้นคอต้นคอหยำหยำหน่อยเออเฮ้นี่จำไว้นะเดี๋ยวเจ้าสี่คนนี่จะอยู่ขาดดึกดึกนะ ดึกมีพิเศษพิเศษ <laughs> พิเศษอะไรวะกุกกักกุกกดอ๋อ
กระหม่อมมาทูลเตือนพระองค์จะต้องออกเสด็จ
อืม
ตรวจพลพรุ่งนี้จะต้องออกจากวังแต่เช้าเลยครับ
โอ้ จะต้องตรวจพลตรวจแผ่นอะไรกับเราทำไมข้าจะต้องออกไปด้วย ก็ใช้คนอื่นไปทำแทนก็ได้นี่นะฮะสว่างวง จริงๆนะไอ้เจ้าดีนอฟนี่ มันสู่รู้ยุ่งยากนักหนาจริงๆ <sighs> เออนี่เลยข้าอยากจะถามสักหน่อยว่า เนี่ยเจ้าไปจัดที่จะคิดจัดการกับมันเนี่ยนะเตรียมแผนงานไปถึงไหนล่ะ ฮะ
ตอนนี้กระหม่อมกำลังติดต่อกับประเทศเป็นกลางอยู่
อ่า
เพื่อให้ประสานงานกับเรากับประเทศที่สามคงอีกไม่นานกระหม่อม
อ่า อ่า ยังไงไงก็รีบหน่อยละ ข้าเนี่ยบอกตรงๆเลยนะข้าขี้เกียจข้าเบื่อมันแล้วกันเบื่อมันตรงที่มันชี้นิ้วสั่งโน่นสั่งนี่สั่งนี่ตลอดเวลา ใจข้าน่ะอยากจะถีบถีบส่งมันให้พ้นหน้าพ้นตาเข้าไปสักที
ฝ่าบาท
ได้มาไรแล้วเดี๋ยวพ้นไปเลย อ่า
อย่าทรงกริ้วไปเลยเพคะเสวยอีกจอกดีกว่าเพคะ
<laughs> เอาไม่ให้ข้าโกรก็ป้อนค่ะเนี่ยมามามาป้อนป้อนป้อนหน่อยป้อนหน่อยป้อนหน่อย อ่าอ่า อืม อ่า อืม มีอะไรวะสว่างวงไม่ไม่ไป
นี่ก็ดึกแล้วครับ พระองค์ไม่บรรทมอีกเหรอพรุ่งนี้ต้องเดินทางไกลนะ
ว้า อุ้ย ก็ กลัวข้าจะตื่นสาย ก็ข้าเป็นเจ้าหลวงอ่ะ ข้าจะนอนตื่นสายเมื่อไหร่ข้าก็นอนได้นอนเมื่อไหร่ตื่นเมื่อไหร่อะไรก็ได้ ทำไมนะคนเนี่ยมันชอบมายุ่งอะไรเรื่องของข้ามากมายนะสู่รู้เข้ามายุ่งยากกับเรื่องของข้านะก็ในเมื่อข้ายังไม่ง่วงข้าก็ยังไม่นอนนะใครจะทำไมวะฮะข้าจะอยู่ของข้าอย่างเงี้ยนะเจ้าเหมือนกันนะออกไปพ้นตาข้าทำไมอยากหัวกุดแล้วก็ไปไปพ้นไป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 
กระหม่อม
อืม <laughs> เอาหนูย้ำไปย้ำไป <laughs> นี่นะและทั้งสี่คนเนี่ยนะยังต้องอยู่กับ ข้าในนี้นะ <laughs> ดึกดึกพิเศษพิเศษ <laughs> พิเศษได้
อ้าวคุณจ้อย ทำไมยังไม่นอนอีกล่ะคะ
จะไม่กลับดึกนะล่ะคะ
วีระไปคุยเรื่องเวชภัณฑ์กับคุณหมอวัฒนานะคะ แต่คุณจ้อยเลยค่ะมันดึกแล้วนะคะไปนอนได้แล้ว
จ้อยนอนไม่หลับแล้วค่ะ เป็นห่วงพี่เจ้าแล้วคุณภูริศด้วย
อย่าเป็นทุกข์ไปเลยนะคะ ทั้งเจ้าทั้งนายเนี่ยแกเป็นคนเก่งทั้งคู่แกเอาตัวรอดได้อยู่แล้วล่ะค่ะ คุณจ้อยเข้มแข็งมาตั้งนานแล้วต้องเข้มแข็งให้ตลอดนะคะ ไปนอนกันปะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเรามารอฟังข่าวดีกัน
ค่ะ
เฮ้ย
หืม
พรุ่งนี้ตีสี่ออกเดินทางนะเว้ย
รู้แล้วนะ คุณสุพิกาว่าไงบ้างอ่ะ
อ๋อ ก็ให้เจ้านางทรงพระสุภาอักษรไปเรียบร้อยแล้วว่ารับรักนะรับรักหรอกแต่ว่าไม่มีเวลาเพราะตอนนี้ต้องตามล่าไอ้จระเข้หางแดงมหาวันอยู่ถ้าว่าเมื่อไหร่จะไปรอที่เก่าเวลาเดิม
โอ้ยกลัวเอ้ย
อะไรวะ นี่ อุตส่าห์ เสียสละให้แล้วนะฮะ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเสียสละเลยไม่ต้องมาโอนให้เลย โห ถ้าคุณสุพิกาเป็นเจ้านางนะ ข้าอยู่ป่าไปตลอดชาติดีกว่า
โอ้ยนี่ท่านท่าน ท่านนะอยู่ป่าอยู่แล้วจะหนีไปไหนอีกแล้วฮะ เอานะ นานๆจะมีสาวสวยๆมา ให้ดูตัวทีหนึ่งก็น่าจะฉวยโอกาสไว้นะท่านนะ
อ้าวโน นายน่าจะรับไปเองนะแฟนเก่านายนี่
เขาเรียกว่าฟาร์มเสียสละให้เพื่อนเข้าใจป่ะ
ไม่ต้องเลยนะไม่ต้องมาโอนให้เลยนะ ฮะ นายคิดจะเลิกยุ่งกับคุณสุพิกาจริงเหรอวะ
นี่งานนี่นะเขาเขียนจดหมายมาขอความรักจากท่านนะไม่ใช่ฉัน แล้วฉันจะไปต้องตัดสัมพันธไมตรีอะไรกับเขาได้ไงวะฮะ
เธอจ้อยเอ้ย ทำบอลจริง มือบอล
นี่
ฮะ
ไม่ใช่มือบอลอย่างเดียวนะ ยังหัวบอลอีกรู้หรือเปล่า สมรู้ร่วมคิดกับไอ้พงนะตอบจดหมายรับรักไปแล้วใช้ชื่อฉันลงอ่ะ ใครก็เป็นคนต้นคิดเนี่ยฮะ
เจ้าจ้อยมั้ง
นั่นแน่ทำไมโทษน้องมึงไงทั้งก๊กแล้ววะ ดีนะที่รู้ทันไม่งั้นเราต้องย้ายค่ายหนีไม่ทั่วไปทันเลยเนี่ย
คิดจะขึ้นคานจริงหรือว่านายอ่ะ
ก็ขึ้นกับคานเดียวกับนายแล้ว
เฮ้ย ไม่มีทางฉันไม่ยอมขึ้นหรอก บางทีเจ้าจ้อยอาจจะอยากอยู่คานเดียวกับนายก็ได้มั้ง
ฮะ ว่าไงนะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เจ้า อะไรวะจะนอนแล้วเหรอ
อืมไม่ไหว
เฮ้ยเมื่อกี้พูดอะไรเล่า
เอ้ยไม่ไหวนอนแล้วพรุ่งนี้คงยุ่งชิบเป๋งเลย
อะไรวะ
ทุกคนพร้อมนะ ไป ไป เช็คเวลาก่อน
ตีสี่ยี่สิบ
โอเคตีสี่ยี่สิบ
จากจุดปฏิบัติการมาบ้านคำแปงเนี่ย มันมีทางที่รถยนต์เข้าไปถึงได้เพราะฉะนั้นไอ้มหาวันมาถึงไม่เกินสามสิบนาทีหรืออย่างมากก็สี่สิบห้านาที นายเข้าตีบ้านคำแปงก่อนครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเราเข้าตีขบวนของมหาวัน
โชคดีเพื่อน
โชคดีเหมือนกัน
ช่วยกำลังไป
เตรียมตัวยัง
ยังไม่ตื่นเลย
อะไรนะ
กอบโกยความสุขจนนาทีสุดท้ายเลย อืม ขึ้นไปถวายการปฏิบัติเจ้าหลวงนะ แล้วก็ทูลท่านว่าการเดินทางพร้อมแล้ว
ค่ะท่านเจ้ากรม
ถนนเป็นไงบ้าง
เราส่งไปถึงที่รอยอินมีแล้วจะไม่สนใจ สายของเรารายงานว่ามีการเคลื่อนย้ายกำลังตั้งแต่ตอนเช้ามืด ป่านนี้คงจะนอนรอรับของขวัญจากเราแล้วมั้ง